ครับเราถ่ายให้ดูพลอยเก่ากล่อง ที่เราเก็บไว้ก็เก่าจริงๆเรายังไม่ได้เปลี่ยนกล่องนะครับเป็นโกเมนสีเหลือง <coughs> พลอยชมพูนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม ดูจากภายในกล่องแล้ว ถ้าเป็นพลอยเนื้อแท้เนี่ย จะมีไฟสะท้อนแสงออกมานะครับแวววาวนะครับ สะท้อนแสงออกมา เป็น ประกายไฟนะครับ ที่ออกมาจากเม็ดพลอย ครับแต่ถ้าสีไหนสีเข้ม เม็ดพลอยก็จะไม่มีแสงสะท้อนนะครับ ไม่มีแสงสะท้อน นะครับ ถ้าเป็น พลอยแท้ๆแล้วเนี่ยอยู่ในที่มืด ก็จะมีแสง สีสะท้อน พลอยแท้ๆแล้วนะครับอยู่ในที่มืดก็จะมี ความประกายความแวววาว ความแวววาวของแสงของ ออกมาจากในตัวพลอยพูดง่ายๆ แต่ถ้าเป็นกระจกมันจะไม่ได้มีแสงข้างในเลยมันจะสะท้อนแบบเฉยๆครับแวววาวเฉยๆ ออกมาจากผิวถ้าเป็นกระจกหรือเป็นพลอยเทียมนะครับถ้าพลอยแท้จะมีลักษณะคือมีแสงอยู่ในตัวพลอยออกมาจากเม็ดพลอยนะครับ เราให้ดูพึงสังเกตว่าพลอยแท้กับพลอย ไม่แท้เป็นอย่างไรนะครับ